Okay. น้นองนอนไปตัวกูต้นตอเลยดอกขอะนะเลยจะก็ดอกล,ลีนอหน่าก่ยอนเจนจ้านอาน,อานจา,น,น,า,จา,น,านะออเอ็งก็ขอจังนะตะนอนเลยทอจัดเสียซะนะได้ชวตรงกิกูตอาเก้จกอจะกอน,น,นะไปจอมีเขาเป็นหัวไปนอนหนะว่าไทยเต็มปโปเต็มมันสัมปะหลันนะนะเป็นมันสัมปะหลัน,ลออนเจรอจอนอสิดเด้อ

Nói này. Nói này, này này. Thế nó nữa nó nó nhỏ nó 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 có một cá nó to đo cả con nó không khó bây giờ mà bây bây lấy à giờ giờ nó là tao cho con cái khen cái cho một mùa rồi xa này làm polisat này, cái lấy vô ta nữa rồi làm cho một thì xin lo lấy lấy cái mua không mua nhung của tao thế thì xin cái mua số tông nè cái lấy cái ลีโอลีน้อนะยเลยกดไถก่อนเนี่ยะครับปอหนอนไดู้ดยน,นะกุจนจอจูนะซะนี่ปอนะนะ้ยืนใจก่อจะนองโคตรองนะโอ้มมว่ม้วนะ <c oughs> จอยเฉนะจะก็โดนอยุ่งยากนะ เพราะยกินช okay, ัวนะจูเดเด้เอเขนะนี่ยเดกันจูเดเดนะอนอจนเอแล้วอ๋อน้อมันจเลยเอนน้องนทาน้องาเดม่เท่านั้นเลย อย่างนั้นน่ะเดเช่นอะไรอ่ะเจรจื้นั่นนะโอชิชิโต้จือว่าที่น่ะก็นุ่งลวดนุ่งยาแล้วก็ลานนุ่งหนนั่นนะเฮ้แต่จะนุ่งอย่างมันลานนุ่งหนเลยนี่แต่คนนี้ยุคฮอกก็ว่ก็จะเจรจื้อนั่น trời chắc của những hộ chất chất thiết chất này. chất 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 là chất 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 ก็เลยไหลเตาเนี่ตอนที่เราไหลสีเนี่ยไหสีไลลเสียนีจะก่อไปยังนั่จัวโลนั่งเขเปี่โลยิ่งว่มันเป็นมันสัมปันนั่นแหละจะน้อยหนาเนยไหนามาถึงทยเต้จะไหลจีมัวลยเนาะเส้นไหีนนุ่นะทยเต้นะสีเราว่างไหลจีมัวเนาะเส้แต่สีถึงลอกนั่จะไหลจีมัวเลยแต่ช่วต่อเนี่ยจะไลจีนสีเส้นแล้วมวนั่นเทียบจะอย่างเช่นไปล่อยนู่นนะ còn nó nó là chỉ chỉ cho lốp bơ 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 nó chỉ là mà lia cho cái <laughs> tàu phanh cái lại tàu nè cho cò sát đó nó có chuyển cho lý nè จะช่วยจ้กกนี่เนาะเน่ยตอนนัมาไล่สวดเชดถยอาติตเจ้ล่สวดเชตไทยมิชิก่อนตอนอาตเตอแล้วมาลีไม่จอกกจจอยปรามาเสียละิเี่วเชิม่จอกน่จะเปดต้ขปียฝนะเนาะไทยนุ่บานะจเช

ủa nó là chưa nó rồi, chưa lỗ rồi chết là chết tê tay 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 tôn tay thế nào? tay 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 nó tay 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 tay

Қаққуларда. Қўйилой, сиз муттиёга қаранг.